ข้อที่ 38-40 ให้เซตาเนี่ยเป็นมุม ซึ่งเซตาเนี่ยอยู่ระหว่างมุม 270 ถึง 360 แสดงว่าเซตาเนาะอยู่ quadrant ที่ 4 นะครับ มุมตรงนี้เรียกว่า 270 มุมตรงนี้เรียกว่า 360 คู่อันดับณ quadrant ที่ 4 เนี่ยเป็นค่า cos เป็นบวก ค่าไซน์เป็นลบนะครับ ต่อมา โจทย์บอกว่าไซน์เซตาเนี่ยมีค่าเป็นลบ1ส่วน4ครับ วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา 1 รูป เซตาอยู่ตรงนี้ นิยามของไซน์เนาะคือข้ามส่วนด้วยฉากนะครับ ข้ามคือ 1 ฉากก็คือ 4 ข้ามมุมเนาะคือ 1 ฉากก็คือ 4 ด้านตรงนี้หาเองนะครับ จากทฤษฎีบทปีทากอรัสเนาะคือ square root ไม่ขอทบทวนปีทากอรัสแล้วนะครับ พี่เล้งจะแทนค่าลงไปเลยเนาะ4กำลัง2ลบ1กำลัง2เท่ากับ square root 4กำลัง2 16ลบ1กำลัง2 1ครับ root 16ลบ1ได้ root 15นั่นเอง โจทย์ถามไซน์2เซตานะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ จากสูตรนะครับไซน์2เซตามีค่าเท่ากับ2คูณไซน์เซตาคูณกับคอสเซตานะครับ นี่คือสูตรของตรีโกณมิติที่น้องจะต้องจำนะสูตรนี้นะครับไซน์2เซตาคือสูตรนี้ จากนั้นนะครับเริ่มแทนค่าลงไปเนาะเพราะตอนนี้เรารู้ค่าหมดแล้ว 2 คูณกับไซน์เซตานะครับ ข้ามฉากครับ ข้ามคือ 1 ฉากก็คือ 4 เนาะ1ส่วน 4 แต่ต้องระวังนะครับเพราะด้านที่ 4 เนี่ยค่าไซน์ติดลบนะครับ วงเล็บใส่ลบตรงนี้ด้วย คูณกับคอสเซตานะครับคอสไม่ต้องระวังเครื่องหมายเนาะเพราะเครื่องหมายเป็นบวกนั่นเองคอสคือชิดฉากครับ ชิดหามาแล้วใช่ไหมรูท15ส่วนด้วยฉากก็คือ 4 2 1 2 2 2 คูณกับ 4 เนาะได้ส่วน 8 ลบ 1 คูณกับรูท15 เนาะได้ลบรูท15 นั่นเองนะครับข้อนี้